การรัฐประหารโดยรสช.หรือคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ได้มีการจับนายกรัฐมนตรีและยึดอำนาจรัฐโดยแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีชั่วคราวคืออานันท์ปัญญารชุน รัฐธรรมนูญฉบับ 2534 นี้มิได้กำหนดให้นายกรัฐมนตรีมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หลังการเลือกตั้งพรรคสามัคคีธรรมสนับสนุนโดยกลุ่มรสช.ได้คะแนนสูงสุด ได้เสนอชื่อพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายกรัฐมนตรีจากเดิมเป็นณรงค์วงศ์วรรณ เกิดการต่อต้านประท้วงโดยมีหัวหน้าผู้นำคือพลตรีจำลองศรีเมืองซึ่งเป็นนายทหารจบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าหรือจปร.รุ่น 7 ส่วนพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นนายทหารจบจปร.รุ่น 5 นายทหารทั้งสองกลุ่มเคยมีความขัดแย้งทางการเมือง จากเหตุการณ์เมษาฮาวาย ภายหลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬอานันท์ปัญญารชุนกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2534 มีสาระสำคัญดังนี้ มาตรา 41 กำหนดให้พรรคการเมืองต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ให้รัฐสภาประกอบด้วย วุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรตามมาตรา 85 แต่ให้ประธานวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งเป็นประธานรัฐสภา และให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งเป็นรองประธานรัฐสภาตามมาตรา 86 ให้วุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งทั้งหมดจำนวน 270 คนมีวาระ 6 ปี วาระแรกให้จับสลากออกกึ่งหนึ่งเมื่อครบ 3 ปีนับจากวันแต่งตั้ง ส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้มีจำนวน 360 คนใช้วิธีเฉลี่ยจากฐานประชากรให้ได้จำนวนผู้แทนคงที่มีวาระ 4 ปี วุฒิสมาชิกมีอำนาจเข้าชื่อเพื่อเปิดอภิปรายทั่วไป และพิจารณาพระราชกำหนดตามมาตรา 151 และมาตรา 219 ให้คณะรัฐมนตรีมีจำนวนไม่เกิน 48 คน ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 159 เปลี่ยนสัดส่วนของตุลาการรัฐธรรมนูญตามมาตรา 200 มีผู้ทรงคุณวุฒิทั้งจากสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาแต่งตั้ง หลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2534 ถูกแก้ไขเพิ่มเติม 6 ครั้ง ในปี 2535 มีการแก้ไข 4 ฉบับ ฉบับที่ 1 แก้ไขมาตรา 86 ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานรัฐสภา ให้ประธานวุฒิสภาเป็นรองประธานรัฐสภา และปรับโครงสร้างตุลาการรัฐธรรมนูญ ฉบับที่ 2 ให้การประชุมในสมัยที่ 2 ของรัฐสภา สามารถประชุมเรื่องอื่นนอกจากพิจารณาร่างพระราชบัญญัติได้ ฉบับที่ 3 ให้ยกเลิกอำนาจในการเข้าชื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไปของวุฒิสมาชิก ยกเลิกมาตราอื่นที่เกี่ยวกับอำนาจสมาชิกวุฒิสภาสมัยแรกที่ได้รับการแต่งตั้ง ฉบับที่ 4 กำหนดให้นายกรัฐมนตรีต้องเป็นผู้แทนราษฎร การแก้ไขปี 2538 ฉบับที่ 5 แก้ไขหลายหมวด เพื่อให้เกิดความสมานฉันท์และสามัคคีของคนในชาติ การแก้ไขปี 2539 ฉบับที่ 6 แก้ไขมาตรา 211 เพื่อให้สามารถจัดทำรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ทั้งฉบับ โดยมีการร่างโดยคณะกรรมการที่มาจากผู้เชี่ยวชาญหลากสาขาอาชีพ ร่วมจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไป